อยากสวยทำยังไงโยม อยากสวย พุทธเจ้าบอกเธอต้องไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ คนนี้จะสวย มีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนัก ปฏิปทาเพื่อความมีโภคะมาก เป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ นี้เป็นปฏิปทาเพื่อความมีโภคะมาก อยากอายุยืนทำยังไง เป็นผู้มีความเอ็นดูกรุณาในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ นั้น พุทธเจ้าบอกว่าอย่าฆ่าสัตว์นะถ้าฆ่าสัตว์แล้วจะอายุสั้น ปฏิปทาเพื่อการมีอายุสั้นเนี่ย มีฝ่ามือชุ่มด้วยโลหิตมีแต่การฆ่าทุบตีกัน นะไม่วางท่อนไม้และศัสตรา นะ ไม่มีความเอ็นดูกรุณาในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ ถ้าทำอย่างนี้อายุสั้น และถ้าทำเป็นปกติเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ดังนั้นพุทธเจ้าบอกความจริงเอาไว้หมดเลยและให้พวกเราเดินเองนะ ใครอยาก เป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้ใครอยากเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้ ใครอยากเกิดตระกูลสูง ให้ละความตระหนี่ ใครต้องการตระกูลต่ำใครต้องการไปเป็นนาคเป็นครุฑเป็นเทวดา มีบอกไว้หมดเลย หรือสุดท้ายใครต้องการสิ้นอาสวะ ก็มีปฏิปทาไว้ให้ คืออริยะอัฏฐังคิกมรรคมรรคมีองค์แปดนั่นเอง เป็นหนทางเข้าถึงความพ้นทุกข์แบบถาวร เพราะเกิดมาตายแน่นอน และโยมไม่มีความจำเป็นต้องไปรอพุทธเจ้าองค์หน้านะ เพราะเปอร์เซ็นต์ในการไปรอในนรกมีสูง โอกาสในการเป็นเศษดินปลายเล็บมันมีน้อยมาก ถ้ามันไปรอเป็นพรหมเป็นเทวดามันก็สบายไป ใครก็รอได้ แต่ไปรอในนรกไม่คุ้ม พุทธเจ้าอุปมาความทุกข์ในนรกเนี่ยขนาดไหน ทุกข์ที่สุดนะที่มีในมนุษย์เนี่ยแค่เศษเสี้ยวธุลีของทุกข์ในนรก เหมือนก้อนกรวดหกเจ็ดก้อนเทียบกับภูเขาหินสิเนรุทั้งก้อน เทียบกันไม่ได้ พระองค์อุปมาอีกว่า เหมือนบุรุษถูกแทงด้วยหอกสามร้อยเล่ม เช้าร้อยกลางวันร้อยเย็นร้อยใน ตลอดทั้งร้อยปี ความทุกข์ขนาดนี้ยังเป็นแค่เศษเสี้ยว ของความทุกข์ในนรก หอกเล่มเดียวก็จะแย่แล้วนะโยมนะ นี่หอกวันละสามร้อยเล่มตลอดร้อยปีนะ ทรมานมากเพราะนั้น พยายามอย่าให้วันคืนล่วงไปล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ พระองค์เตือนเราตลอดเวลาว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ ก็ให้ทุกคนเนี่ยสังวรสำรวมอินทรีย์สำรวมใจอยู่กับกาย ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ ทำแค่นี้หลุดพ้นได้แน่นอน วิธีง่ายๆไม่ต้องรู้อะไรเยอะก็ได้ นี่เป็นมรรควิธีที่ง่าย สำรวมอินทรีย์ จิตมันเคลื่อนออกไปปุ๊บอย่าเพลินนาน รีบละความเพลิน เอาจิตกลับมาอยู่กับลมทำบ่อยๆยืนเดินนั่งนอนทำได้ตลอด นอนอยู่ก็ตามนอนรู้ลมหายใจ ก่อนนอนเวลาหลับทำยังไง ตั้งจิตว่าก่อนหลับใจเราจะไม่คิดอกุศล พุทธเจ้าสอนแค่นี้แล้วก็ปล่อยหลับไป นี่ชื่อว่ามีสติในการนอนแล้ว
ได้ถามนะฮะคือคำว่ามีคนจั่วหัวว่ามานิพพานกันชาตินี้เถิดโยม ยังไม่เข้าใจว่า เป็นฆราวาสเนี่ยจะทำตรงนี้ได้ขนาดไหน หรือทำอย่างไร
วิธีในการ ได้อริยบุคคลในเพศฆราวาสคือ ง่ายๆเลยนะ ในเรื่องของทาน อาตมาเชื่อว่าทุกคนในที่นี้เคยให้ทาน เคยไหมใช่ไหม ไม่มีใครไม่เคยอริยบุคคล อ้าวใครทราบไปมาหลายวัดแล้วเนี่ยหลายครูอาจารย์แล้วเนี่ยอ่ะรู้ไหม เห็นนะ อันนี้ทดสอบ ชาวพุทธตามทะเบียนบ้านหน่อย <laughs> ทะเบียนบ้านเป็นพุทธกันทุกคนเลย ให้ของที่เป็นเลิศไม่ใช่ ให้ทานอย่างไร จึงเป็นอริยบุคคลได้นี่พระสารีบุตรยังไม่ทราบเลยนะพระสารีบุตรถามพระเจ้านะคำถามเนี่ยเป็นการถามที่ยากกันนะ แล้วพระเจ้าตอบกับพระสารีบุตร เรานึกไม่ออกเห็นไหม นี่คือการที่เราไม่รู้พุทธวจนะดังนั้นคำพระศาสดาสำคัญมาก โยมเคยให้ทานแล้วหวังผลในทานไหม มีจิตผูกพันในผลไหม มุ่งการสั่งสมเคยคิดบ้างไหมเคยคิดโยมข้างหลังตรงนั้นบอกใช่ คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้เคยคิดบ้างไหม มีบ้างเห็นนะ หรือไม่คิดทั้งหมดเลยแต่คิดว่าให้ทานเป็นการดี ให้ไปเถอะมันดี อ่ะก็เคย หรือว่าให้ทานไปเพราะตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมาใช่แม่พยักหน้าทุกข้อเลยนะแสดงว่าตั้งจิตหลายแบบตั้งมันทุกแบบเลย ใช่ไหม อย่างเงี้ย ทั้งหมดเนี่ย ถ้าโยมตั้งจิตแบบเนี้ย หรือแค่ว่าให้เพื่อความปลื้มใจปีติใจสมนัตใจ หรือมองว่าโอ้สมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ให้ไปเถอะ การตั้งจิตทั้งหมดแบบนี้จะได้แค่ ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ พุทธเจ้าบอกสารีบุตรไว้ และผลใหญ่คืออะไรเขาตายไปเนี่ยเขาจะไปเกิดเป็นเทวดา พวกหวังผลเนี่ยไปเป็นจาตุมหาราชิกะพวกคิดว่าให้ทานเป็นการดีไปเกิดในชั้นดาวดึงส์ พวกทำตามประเพณีไปเกิดในชั้นยามา ขึ้นไปไปชั้นดุสิตนิมมานรดีปรนิมมิตวสวัตตีไล่ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆแต่ทั้งหมดแล้วหลังจากตายจากเทวดาแล้ว ยังต้องเป็นผู้ที่ต้องกลับมาคือเป็นอาคามี ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แต่บอกสารีบุตร คนบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยความไม่หวังผลไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งกันสั่งสม ไม่คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ เขาไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดี เขาไม่คิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย เขาไม่คิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้จึงให้ เขาไม่คิดว่าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ แต่เขาให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต คนพวกนี้ตายไป จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง และหลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้ว เป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาเป็นอนาคามี สามารถปรินิพพานในภพนั้นได้ เห็นไหม ต้องให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต โยมควรจะสงสัยอีกไหมว่ามันปรุงแต่งยังไงใช่ไหม ในเมื่อคนที่ทำอย่างนี้ แล้วได้เป็นอริยบุคคล เราไปดูพระสูตรที่พระองค์ตรัสอริยบุคคล ที่เนื่องด้วยการให้ทาน ตรัสไว้กับช่างไม้ บอกช่างไม้ ถ้าบุคคลใดเนี่ยมีความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว และมีการให้ในลักษณะมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน เห็นไหมอยู่คลองเรือนนะ ไม่ได้บอกเป็นนักบวชนะ คนคนนี้ที่มีสี่คุณสมบัติอย่างนี้ผู้นั้นเป็นโสดาบัน เห็นนะ โสดาบันบุคคลโยม นะ นี่ตรัสกับช่างไม้ นั่นคือการให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตคือการละความตระหนี่ การตั้งจิตวิธีเดียวที่จะทำให้โยมได้ทั้งผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่คือไปเกิดเป็นเทวดาในชั้นพรหมกายิกา และได้เป็นอริยบุคคลด้วย คือการวางจิตละความตระหนี่ในการให้ทานทุกครั้ง มองตัวเองมองตัวเองพอว่าเราเนี่ยจะสละละความตระหนี่ทีเหนียวออกจากใจของเรา นี่เป็นอย่างนี้ ใช่ไหม อริยบุคคลก็เป็นไม่ได้ยากนะอย่างเนี้ย บางทีเราไปคิดเองว่าอริยบุคคลเนี่ยโอ้โหต้องดีอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ปรุงแต่งเองทั้งนั้นเลย ต้องมาดูผู้เจ้าว่าผู้เจ้าบอกอริยบุคคลเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไร นะ ดังนั้นโสดาบันก็ยังมีกิเลส แต่กิเลสของโสดาบันนั้น ไม่นำพาโสดาบันไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกแล้ว กิเลสไม่หนักพอ ราคะโทสะโมหะของ โสดาบันไม่หนักพอที่ทำให้เขาไปสู่อบาย พุทธเจ้าเรียกอปายะคมนียราคะอปายะคมนียโทสะอปายะคมนีย โมหะ ราคะโทสะโมหะที่ไม่นำพาไปสู่อบายนั่นคือหนึ่งในคุณสมบัติของความเป็นโสดาบัน มีกิเลสจริงแต่กิเลสไม่หนักพอที่จะลากเขาไปสู่อบายได้ เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน นี่คือประโยชน์ของความเป็นโสดาบัน ของการเป็นอริยบุคคลขั้นต้น ดังนั้นชีวิตนี้ต้องตั้งเป้าโสดาบัน เพราะอะไร เพราะถ้าโยมไม่ทำตนเองให้ถึงโสดาบัน โยมประเมินคติตนเองได้เลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เรามีคติภายหน้าคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย พุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น ว่ามนุษย์ที่ตายแล้ว ได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกนั้น เหลือเท่ากับ เศษดินที่ปลายเล็บ เทียบกับอะไร ผืนดินทั้งโลก มหาปฐพีทั้งโลกกับดินปลายเล็บผู้เจ้าเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาถามสาวกว่าดินปลายเล็บกับดินทั้งโลกอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกดินทั้งโลกมากกว่า ผู้เจ้าบอกนี่แหละ มนุษย์ที่ตายแล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกเหลือแค่นี้ มันน้อยมากนะโยมนะ อาตมาพูด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังยังมากไปนะอ่า มีคนเคยคำนวณนะมันคือสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่ถ้าคิดว่าดินปลายเล็บเนี่ยคือหนึ่งกิโลแล้วเทียบกับน้ำหนักของเปลือกโลกนะ โอ้โหแทบไม่เหลือเลยอ่ะ หกพัน ล้านคนจะเหลือสักหนึ่งคนหรือเปล่า เนี่ย ดังนั้นตัวเศษดินปลายเล็บคือผู้ที่เป็นอริยบุคคลขึ้นไป หรือผู้ที่สร้างเหตุปัจจัยเพื่อความเป็นอริยบุคคล เช่นอะไร วันนี้จะแจกซีดีให้พวกเราเนี่ย พวกเราต้องไปสร้างเหตุอย่างที่พระเจ้าตรัสไว้คือ ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ด้วยคุณสมบัตินี้ที่เราทำเนี่ยพระองค์บอกว่า รับประกันไว้เลยว่าแม้เธอจะมีสติหลงลืมทำกาละ คือขาดสติเวลาตายก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา และในภพของเทวดานั้นเธอจะบรรลุธรรม ประกันการบรรลุธรรมในภพหน้าซึ่งเป็นภพที่เป็นเทวดา เพราะการสร้างเหตุคือฟังคำตถาคตมากๆจนสามารถพูดตามได้กล่าวได้ด้วยวาจานึกตามด้วยใจ เหมือนโยมท่องสุดคูณนะ โยมนึกในใจได้เลยใช่ไหม ซื้อขายของกับแม่ค้าไม่ต้องไปนั่งท่องสุดคูณให้แม่ค้าฟังนะนึกในใจปุ๊บทอนเงินได้เลย แล้วโยมท่องมาด้วยปากก็ท่องได้นั่นน่ะคล่องปากขึ้นใจ แล้วแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองโยมเข้าใจนะสองบวกสองเป็นสี่โยมเข้าใจ โยมเข้าใจธรรมะลักษณะเนี้ย โยมเป็นโสดาบันได้แล้ว พ้นอบายทุกขติวินิบาตนรก มองเหมือนง่ายแต่มันเป็นองค์ความรู้ที่ควรรู้แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ องค์ความรู้ในโลกนี้มีมากพุทธเจ้าจึงบอกว่าอย่าไปรู้เรื่องที่ไม่ควรรู้ ควรรู้เรื่องที่ควรรู้เรื่องที่ควรรู้ของโสดาบันคืออะไร โสดาบันต้องรู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ โสดาบันจึงรู้จักเหตุรู้จักผลสร้างอะไรแล้วได้อะไร อะไรเกิดมาจากอะไรอะไรเป็นเหตุให้ได้อะไร เรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ เช่นโยมรู้ว่า เวลาเรามีสุขทุกข์เกิดขึ้นเนี่ย สุขทุกข์มันเกิดจากอะไร สุขทุกข์สุขทุกข์เกิดจากอะไรโสดาบันทั้งหลายรู้ไหม <laughs> นึกออกไหม สุขทุกข์เกิดจากอะไร จากใจ จากกิเลส ไม่ตรงเลยสักคนหนึ่ง ผัสสะถูกต้องเยี่ยมมากโยมเตรียมรับตำแหน่งโสดาบันเลย <laughs> นะ อ่า ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา นี่เป็นสัจจะความจริงไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อชาติใดก็ตามตระกูลสูงตระกูลต่ำมั่งมียากจน บูชาไฟบูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์หรือไม่บูชาไฟไม่บูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ผัสสะแล้วจะเกิดเวทนาทั้งสิ้น ได้กลิ่นแล้วอาหารอร่อยอร่อยอยากกินไหมอยากกิน ฟังเสียงเพราะๆอยากฟังต่อไหมอยากฟัง ฝรั่งเป็นไหม เป็น คนไทยเป็นไหม คนจีนก็เป็นคนรวยก็เป็นคนจนก็เป็น คนที่บูชาไฟโยมว่ามันเป็นไหมเป็นไม่บูชาไฟก็เป็นคนกินเจเป็นไหมไม่กินเจก็เหมือนกันใช่ไหม เกี่ยงเรื่องลัทธิไหมไม่เกี่ยง มันคือสัจจะความจริงเหมือนโยมโยนของเนี่ยหล่นเนี่ย ไปโยนที่อเมริกาก็หล่น ไปโยนที่ซาอุดิอาระเบียก็หล่น ไปโยนที่กรุงเทพก็หล่น มันเป็นความจริงตลอดกาล ผัสสะแล้วจะเกิดเวทนา และถ้าโยมเลี้ยงเวทนาไปเรื่อยๆมันจะเกิดอะไร ถูกต้องเริ่มละเริ่มละเริ่มเป็นโสดาบันแล้วเนี่ยนะนี่ใช้ได้เลยนะ นี่ไง โสดาบันรู้เรื่องที่ควรรู้ โยมโยมที่ตอบได้เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าผ่าตัดยังไงนะ ซ่อมเครื่องไม่เป็น คิดเลขไม่เก่ง แต่รู้ตรงเนี้ยหลุดพ้นได้นะ แต่คนที่เป็นหมอน่ะเก่งหมดเลยผ่าตรงผ่าตัดเก่งแต่ไม่รู้ว่าผัสสะเป็นเหตุเกิดเวทนาเวทนาเป็นเหตุเกิดตัณหาไปอบายนะ เข้าใจไหม เนี่ยรู้เรื่องที่ควรรู้แค่นั้นเองโสดาบัน นี่เป็นสัจจะ แล้วโยมว่าสัจจะเนี่ย คนที่เกิดมาแล้วในอดีตเนี่ย ร้อยปีที่แล้วพันปีที่แล้วมีเหมือนเราไหม เหมือนใช่ไหม เรียกว่าโยมเนี่ยนำเอาความรู้เนี่ยน้อมไปใช้ในอดีต แล้วลูกเราที่เกิดมามันจะมีอาการเหมือนเราไหม หลานเราจะเหมือนไหม เหมือนอีกห้าสิบปีคนเกิดมาเหมือนไหม อีกร้อยปีเหมือนไหม จำกัดกาลเวลาไหมโยม ไม่จำกัดนี่แหละธรรมะที่เป็นอากาลิโก เห็นนะ ดังนั้นคนที่ไม่รู้จักธรรมะที่เป็นอากาลิโกคิดว่าโอ้โหธรรมะผู้เจ้าเหรอเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเข้าไปถึงไหนแล้ว ล้าสมัยไปแล้วไม่ใช่คนนั้นยังไม่รู้จัก ยังไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าสัจจะจริงตลอดกาลอดีตจริงปัจจุบันจริงอนาคตจริงเข้าใจไหม เป็นอย่างนี้นะ เวทนาแล้วเกิดตัณหาเป็นยังไง โยมไปเดินห้างเนี่ย ตาสัมผัสรูป เห็นเสื้อผ้าเห็นกระเป๋า โยมผู้หญิงเห็นกระเป๋าพอใจไหม นะเริ่มพอใจใบนี้สวยเนาะเข้าท่าพอใจพอใจแล้วเกิดอะไรอยากได้ใช่ไหม เห็นไหมเพราะตาสัมผัสเกิดพอใจพอพอใจแล้วไม่ละวางความพอใจเกิดตัณหาความอยากได้ใช่ไหม ผัสสะเกิดเวทนาเมื่อมีเวทนาจะมีตัณหา ผัสสะคือธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดเวทนาเวทนาคือธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา หรือเวทนาคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือผัสสะ และตัณหาคือเป็นธรรมที่เกิดแต่เหตุจากเวทนา ถ้าเราดับเวทนาดับความพอใจได้ความอยากที่จะได้กระเป๋าไม่มี ใช่ไหม เนี่ย แล้วโยมเดินซื้อกระเป๋าโยมโยมเดินหลับตาไหม ไม่ โยมต้องมีผัสสะใช่ไหม เดินหลับตาซื้อกระเป๋าไม่ได้มันมีผัสสะทางตา ถ้าโยมจะซื้อซีดีโยมต้องเปิดหูฟัง โยมใช้ตาก็ไม่ได้ ต้องเป็นผัสสะทางหู ผัสสะผัสสะผัสสะทางจมูกทุกผัสสะทำให้เกิดเวทนาทั้งสิ้น สุขทุกข์เฉยๆ เห็นนะ จริงตลอดกาลตรงนี้ ไม่จำกัดลัทธิด้วย ดังนั้นเวลาโยมไปพูดต่างลัทธิกันเนี่ยโยมคุยเรื่องปฏิจจสมุปบาทเขาจะคัดค้านโยมไม่ได้เลย นะเป็นอย่างนี้ นี่ได้ธรรมะโสดาบันไปแล้วนะ อ่า รู้ตรงเนี้ยโสดาบันนั่นเนี่ยนะ พระเจ้าบอกโสดาบันจะรู้ว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับ นี่โสดาบัน อ่าเชิญ
ขอถามท่านอาจารย์ครับเอ่อ เมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกว่าบางคนเนี่ยตายไปก็ไปเกิดในอบายบางคนตายไปก็มาเกิดในโลกมนุษย์บางคนตายไปแล้วก็ไปเกิดใน ในสวรรค์ทีนี้เอ่อตอนเมื่อกี้นี้ที่ท่านอาจารย์บอกว่า จิตของคนเราเนี่ยมันก็ต้องมีที่อยู่ใช่ไหมฮะไปจับที่กายไปจับที่ความคิดหรือจับที่อารมณ์ ทีนี้สมมุติว่าเราตายไปแล้วเนี่ย ส่วนไหนของตัวเรานะครับที่มันไปอยู่ที่อบายหรือที่โลกมนุษย์หรือที่สวรรค์นะครับเพราะว่า ผมเข้าใจว่าจิตก็ไม่มีแล้วอะเพราะว่าไม่มีที่จะอยู่นะครับแล้วความต่อเนื่องในตัวเราอะที่คำว่าตัวเราไปเกิดที่นั่นที่นี่ตัวเราคืออะไรนะครับ
ยังรู้จักคำว่าสัตว์ไหม นี่แสดงยังไม่รู้จักคำว่าสัตว์ บาลีใช้คำว่าสัตตะสัตตาสัตตานัง สัตตานังเนี่ยแหละเป็นคนไป โยมเคยได้ยินเขาพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไหม ไอ้พวกนี้พูดผิด กล่าวตู่ศาสดาด้วยถ้อยคำมันไม่จริง วิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มี สิ่งที่เวียนว่ายตายเกิดคือสัตว์ พุทธเจ้าบอกภิกขุทั้งหลาย สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น ตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ เพราะสัตว์เนี่ยไม่รู้อริยสัจสี่เขาจึงแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ สัตว์คืออะไร คือผู้ที่เข้ามาหลงยึดวิญญาณ วิญญาณไม่รู้เรื่องอะไรวิญญาณเป็นธาตุตามธรรมชาติ ใครเป็นคนไปภพนั้นภพนี้สัตว์เป็นคนไป นะเป็นอย่างนี้ สัตว์เป็นคนแล่นไปท่องเที่ยวไป สัตว์คืออะไรผู้เจ้าตรัสกับราธะ บอกราธะ ความพอใจอันใดราคะอันใด นันทิอันใดตัณหาอันใด ที่มีอยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้ว ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าสัตว์ มันมีสิ่งสิ่งหนึ่ง ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ล่ะมันกำลังมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล้วมันเข้ามาเพลินพอใจกับขันธ์ทั้งห้า สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันเพลินพอใจกับขันธ์ห้าเนี่ยผู้เจ้าเรียกมันว่าสัตว์ สัตตาสัตตาสัตตานัง แต่เมื่อ สิ่งสิ่งหนึ่งนี้ ได้สดับในคำตถาคตประพฤติมรรคแปด อวิชชาจางคลายหมดไปแล้ว วิชาเกิดขึ้นแล้ว บัญญัติศัพท์คำว่าสัตว์จะหมดไปจากสิ่งสิ่งหนึ่งนี้ สิ่งสิ่งหนึ่งจะถูกบัญญัติเรียกใหม่ว่าวิมุตติญาณทัศนะ ผู้รู้ในวิมุตติ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงบัญญัติศัพท์ต่อสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งมีความไม่ตายอยู่ตลอดเวลา จริงๆแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่เป็นอมตะตลอดกาล แต่มีวิชาเป็นเครื่องห่อหุ้มเป็นเครื่องกั้นจึงทำให้เราเนี่ยเข้ามาหลงยึดคิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเราแล้วแก่เจ็บตายไปกับขันธ์ห้า นี่คือปัญหากับสัตว์โลกทั่วโลกธาตุ ดังนั้นเทวดาก็ถูกเรียกว่าสัตว์มนุษย์ก็คือสัตว์เดรัจฉานก็คือสัตว์เปรตวิสัยก็คือสัตว์สัตว์นรกก็คือสัตว์ แต่ได้อัตภาพเป็นเปรตบ้างเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้าง แล้วแต่เหตุปัจจัย เหตุปัจจัยอะไรที่เป็นเส้นแบ่งผู้เจ้าบอกกุศลกรรมบทสิบกับอกุศลกรรมบทสิบ เป็นตัวแบ่งทำให้นรกปรากฏหรือว่าเทวดาปรากฏ เป็นอย่างนี้ เห็นไหมว่าที่อาตมาบอกโยมมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ธรรมะของภิกขุรูปใดในโลก อาตมายกแต่ว่าผู้เจ้าพูดว่าอย่างไง และถ้าภิกขุทุกรูปในโลกพูดอย่างนี้ โยมไปร้อยวัดก็ได้รับคำตอบเหมือนกันร้อยวัด จะไม่มีความแตกต่างกันเลย ทำยังไงจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาได้ ต้องทำให้ภิกขุทั้งหลายเนี่ยศึกษาพุทธวจนะ ปฏิบัติตามพุทธวจนะและถ่ายทอดพุทธวจนะออกไป นะ แล้วจะเกิดสังฆสามัคคีขึ้นทั่วโลก จีวรจะสีเดียวกันหมด จะไม่มีสีอื่น ไม่ใช่เพราะอาตมาอยากได้สีนี้ แต่ผู้เจ้าบัญญัติกรรมวิธีในการทำจีวร ภิกขุได้จีวรมาแล้วต้องย้อมด้วยน้ำฝาด ทำให้เสียสี นี่ย้อมด้วยเปลือกมังคุดกับแก่นขนุนออกมาสีไหนก็สีนั้น นะ และถ้าภิกขุทำตามกรรมวิธีที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ สีจีวรพระจะเหมือนกันทั่วโลก ง่ายนิดเดียว ตราบใดยังมีต้นไม้อยู่ในโลกตราบนั้นภิกขุก็ยังมีสีย้อมผ้าอยู่ตลอดไม่ขาดแคลน เห็นนะ วิธีการใช้ชีวิตแบบประหยัดสุดเลย เพราะภิกขุเป็นผู้ขอ ไม่มีทรัพย์สินอะไร บริขารของภิกขุมีแค่บาตรกับจีวร ภิกขุเนี่ยมีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องมีจีวรเป็นเครื่องบริหารกายไปไหนก็เบาดุจนกมีปีกสองข้าง นั่นคือทรัพย์ภิกษุมีแค่นี้นะบาตรจีวรพอแล้วที่เหลือเนี่ยเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาไปเรื่อยๆทำจิตให้หลุดพ้นให้ได้ เป็นผู้มักน้อยสันโดษในบริขารแห่งชีวิต เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่ฉันอาหารวันละหนึ่งหน แม้นี้เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ผู้เจ้ามองแล้วว่าภิกขุเนี่ยฉันอาหารวันหนึ่งหนเดียวพอ งดจากการฉันในราตรีและวิกาล นี่คือสิกขาบทที่ผู้เจ้าบัญญัติไว้และถ้าภิกขุทำเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่อยู่ง่ายเลี้ยงง่าย